ข่าวด่วนค่ะทุกคน ทนายอั๋นบุรีรัมย์นะคะ เตรียมฟ้องแสวงบุญมีออกระเบียบมิชอบ โอนงบสสปชตที่มีอบต อสม ผู้ใหญ่บ้านอยู่ขัดกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เผยเงินไหลสู่ ยี่สิบสาม จังหวัด ส่อเอื้อฐานเสียงพรรคสีน้ำเงิน เมื่อวันที่ หก ตุลาที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะ นายภัทรพงศ์หรือทนายอั๋นบุรีรัมย์เตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับนายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีออกประกาศกกต.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการใช้เงินสนับสนุนหรือเงินอุดหนุนของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขัดต่อพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยทนายอั๋นนะคะกล่าวว่าตนได้รับร้องเรียนจากผอ.กกต.ประจำจังหวัดต่างๆรวม ยี่สิบสาม จังหวัดถึงพฤติกรรมของนายแสวงในการออกประกาศดังกล่าวโดยปกติหน่วยงานของรัฐหากดำเนินการโครงการใดหรือจัดซื้ออุปกรณ์เพื่อให้หน่วยงาน ทั้งนี้นะคะ นายแสวงเนี่ยออกระเบียบวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกว่าให้โอนเงินให้กับสสปชต.จ่ายเงินให้เขาไปเลย จะทำอะไรก็ได้ ส่งเสริมประชาธิปไตย ซึ่งหมายความว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้าม กฎหมายไม่ให้ทำ โดยกฎหมายบอกว่าหน่วยงานภายในของกกต.อยากได้อะไร เช่น หีบเลือกตั้ง ปากกา กระดาษ สำนักงานจะต้องจัดซื้อและมอบให้เขา ไม่ใช่เอาเงินไปให้เขา แต่เนื้อหาประกาศฉบับกลับโอนเงินตรงให้กับนายกอบต.อสม.ผู้ใหญ่บ้าน อบต.โดยผ่านกลไกของสสปชต.ซึ่งคนที่อยู่ในหน่วยงานนี้สังคมก็รู้ว่าเป็นฐานเสียงของนักการเมืองและพรรคการเมือง และเมื่อไปดูวันที่นายแสวงออกอากาศคือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลานั้นหน่วยงานที่กำกับคนเหล่านี้คือกระทรวงมหาดไทย ที่นายอนุทินชาญวีรกุลกำกับดูแลอยู่ในขณะนั้น ก็ไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์ใดเกี่ยวข้องดองกันแต่อย่างใด ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจเอง ตอนนี้กกต.จ่ายไปแล้วหลายจังหวัด เช่นอ่างทองก็มี บุรีรัมย์นี่คิวแรกๆเลย รวมกว่าหลายล้านบาท นี่แหละค่ะ ท่านผู้ชม ต้องบอกว่าตอนนี้ประชาชนตื่นรู้และตาสว่างกันมากขึ้นนะคะ เราต้องช่วยกันกระจายข้อมูลหลักฐานข่าวสารพวกนี้และเป็นกำลังใจให้ทนายอั๋นที่ออกมาต่อสู้ และออกมาเปิดโปงขบวนการฮั้วสว รวมทั้งขบวนการเขากระโดง ฮั้วสวก็ฮั้วแล้วนะคะ ยังจะฮุบเขากระโดงกันอีก ครั้งนี้นะคะจะเป็นการเปิดโปงผลประโยชน์ของชาติอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในช่วงที่คุณอนุทินชาญวีรกุลนั้นดำรงตำแหน่งในส่วนของมหาดไทยนะคะ และตอนนี้ก็พลิกผันตัวเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี สี่ เดือนยุบสภาหรือจะเป็น สี่ เดือนยุบคดี โดยมีฝ่ายค้ำอย่างพรรคส้มนะคะ คอยอุปถัมภ์และอุ้มเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกอนุทินกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแม้แต่เรื่องที่จะเป็นในเรื่องเดือดร้อนสาหัสสากันอย่างเรื่องน้ำท่วมนะคะ ก็ไม่ออกมาต่อว่าต่อขานใดๆทั้งสิ้น หนำซ้ำนะคะยังเชิญชวนบอกว่าให้ช่วยกันค่ะ แต่ลองเป็นรัฐบาลเพื่อไทยนะคะ กลับออกมาด่าว่ารัฐล้มเหลว แต่ครั้งนี้นะคะคุณอนุทินไป happy birthday นายเนวินชิดชอบ ทั้งๆที่ประชาชนเดือดร้อนนะคะ แต่พรรคส้มกลับหุบปาก น้ำท่วมปากกันหมดเลยค่ะ ไม่มีใครกล้าต่อกรกับนายกอนุทินแม้แต่คนเดียว นี่แหละค่ะ ดิวลับ สี่สิบสี่ สส.